สวัสดีครับ พบกับ ijustbid อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องทินเนอร์ นะฮะ ทินเนอร์มีหลายประเภทมาก หลายคนคิดว่าทินเนอร์เนี่ยจะมีกลิ่นเสมอ แต่ไม่ใช่นะครับ ทินเนอร์ที่ท่านเห็นอยู่ หน้าจอตอนนี้นะฮะ ก็จะมีเรียงไปจากทินเนอร์ที่ใช้ล้างอุปกรณ์นะฮะ อันนี้จะมีกลิ่นเหม็นพอประมาณนะฮะ ราคาถูกเอาไว้ล้างอุปกรณ์ อันนี้ก็จะเป็นทินเนอร์ของไกอา อันนี้ไว้สำหรับผสม สีของไกอาที่เป็น lacquer base นะฮะ ทินเนอร์ที่เป็น lacquer base จะมีกลิ่นเหม็น จำไว้นะฮะ ทินเนอร์ที่เป็น lacquer base จะมีกลิ่นเหม็น แล้วก็อันนี้จะเป็น airbrush thinner นะฮะของ Vallejo ตัวนี้จะไม่มีกลิ่น ถึงมีกลิ่นก็เป็น กลิ่น น้ำอะฮะ กลิ่นสูตรน้ำที่ไม่มีกลิ่นเหม็นฉุน ไม่ทำลาย โพรงจมูกนะฮะ ไม่ทำลายโพรงจมูก ตัวนี้จะเป็นทินเนอร์ของ เห็นไหม Mig ครับ สังเกต แสงไม่ค่อยดี อันนี้เป็นของ Mig นะฮะ Mig ก็คือสูตรเดียวกับ ของ Vallejo คือไม่มีกลิ่น เป็นสูตรน้ำ ใช้กับสูตรน้ำ สองทินเนอร์สองตัวนี้ผสมกันไม่ได้นะฮะ เสีย นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นทินเนอร์ของ Enamel เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นทินเนอร์ของ Enamel ก็จะมีกลิ่นเหมือนกัน แต่ไม่ได้เหม็นมากเท่ากับตัวแลกเกอร์ นะฮะ ทินเนอร์ที่เป็น lacquer base จะมีกลิ่นเหม็น ทินเนอร์ที่เป็น water base ตัวนี้ จะไม่มีกลิ่นเหม็น นะครับ ไม่ทำลายโพรงจมูก รักษาสุขภาพ ถ้าใครบ้านมีเด็กหรือ สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสำหรับที่ใช้สีที่เป็น lacquer base ให้หันมาใช้ ตัว water base นะฮะ สูตรน้ำ ส่วนตัวนี้ใช้กับ enamel นะฮะ โอเค ก็ขอจบการ Review Thinner เพียงเท่านี้ ถ้า สนใจอยากให้รีวิวสินค้าใดหรือว่าอยากทราบเรื่องใดก็คอมเมนต์มาที่ YouTube ของเรานะฮะ อย่าลืมนะครับ Subscribe ijustbid หรือมาพูดมาคุยกันได้ที่ Facebook ของเรานะครับ Facebook ijustbid ขอบคุณมากครับ